ครั้งที่ 2 นะครับผม <coughs> ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแจกเกมลูเซียสนะครับหนึ่งท่านนะ ก็คือกติกาก็บ้านๆนะฮะ ก็ Subscribe Channel ที่ผมด้วย ใครที่ยังไม่ Subscribe ก็ กรุณา Subscribe ด้วยนะครับเผื่ออาจจะมีรายการดีๆอย่างนี้แน่นอน ก็คือชี้แจงรายละเอียดกัน ลูเซียสผมก็ แจกเกมนะ ให้ท่านผู้โชคดีหนึ่งท่านนะฮะ ก็คือกติกาก็มีอยู่ว่าให้ Subscribe Channel ผมนะฮะ แล้วก็ ไลค์เพจแพนแคทีเฮดด้วย แล้วก็แชร์ด้วย ไม่แชร์ก็ได้นะฮะ ไม่แชร์ก็ได้ แชร์ก็ได้ฮะ ก็ มันไม่ได้หนักอะไรมากนะฮะ ก็ แล้วก็ ผมจะเริ่มใคร ผมก็นั่นนะฮะ ผมก็ทำการสุ่ม3ครั้งนะฮะ ใครได้เกมนี้ครบแบบว่าสุ่มครั้งที่1เป็นครั้งที่1เสร็จใช่ไหมฮะ ต่อไปก็ครั้งที่2พอครั้งที่3ปุ๊บใครได้เกมนี้ก็เอาไปเลยนะฮะ ก็ ใช่ไหมลูเซียสมองหน้าหน่อยเฮ้ย โอ้โหทำไมขอบตาดำติดยาป่ะเนี่ย ก็ เฮ้ยหันมานี่ เฮ้ย เด็กดี แล้วก็ กิจกรรมดีๆอย่างนี้พลาดไม่ได้แล้วหรือเปล่านะฮะแล้วแต่นะฮะก็ถ้าคลิปนี้ลงเมื่อไหร่ก็เริ่มได้เลยนะครับ เริ่มการคอมเมนต์ได้แบบว่าพิมพ์อะไรก็ได้ แล้วก็พิมพ์ด้วยตามด้วย slash แล้วก็อีเมลครับผม ก็ใครได้ก็โชคดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย